ครับผมก็อยู่ในซอยทิพวารีนะครับ ตรงนี้เป็น ตลาดบ้านหม้อนะท่านผู้ชม คือมาอัปเดตอีกนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่ได้มานานนะ ขออภัยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้ใส่ไม้กันสั่น และไม่ได้ใช้ไมค์นะครับ อาจจะเสียง รบกวนเยอะแยะ หลายคนบอกว่ามาบ้านหม้อเหมือนมาโดนถูกเชือดนะครับ คือ อาจจะเป็นแหล่งรวมของเครื่องเสียงในสมัยก่อนนะครับ แต่สมัยนี้ก็ ถือว่าเครื่องเสียงมีกระจายทั่วไปตามเน็ตนะครับ สามารถสั่งได้ นะ วันนี้ก็มาอัปเดตนิดนึงนะครับ ตลาดบ้านหม้อ ร้านเดิมๆเก่าๆก็ย้ายออกไปหมดเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่นะ เครื่องขายอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะหยุดเป็นพักๆนะครับ เพื่อเดิน ร้านนี้ก็ A Technic Sound นะครับ ผมมา รีวิวหลายรอบนะ ท่านใดอยากสนใจแอมประกอบของเขานะครับ มีทั้งแอมนอก แอม งานคุณภาพนะ เครื่องเสียง A Technic นะครับ ร้านนี้ผมมารีวิวบ่อยมากนะ เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ แล้วก็ด้านในก็จะเป็น ลำโพงแนวบลูทูธนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเห็นหลายคนบอกว่าตรงนี้เป็น แหล่งรวมของ ซีดีโป๊นะ เยอะมากเลย แต่ตอนนี้ไม่มีนะ ของผมก็ไม่มีนะครับ ลำโพงบลูทูธนะครับ อะไรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ก็ สั่งซื้อทางเน็ตได้เดี๋ยวเราเดินดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เอ่อ ร้านรวงต่างๆก็ย้ายออกไปเยอะนะ เดี๋ยวนี้บางที่มันก็หมดสัญญานะเขาก็ย้ายออกมาข้างนอกนะครับ ก็จะเป็นร้านพวก เครื่อง อะไรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะ อยู่ในบ้านหม้อก็มีนะ ส่วน ข้างในนะครับ อะไรตัวเล็กตัวน้อยของอะไรอิเล็กทรอนิกส์สำหรับสายสายช่าง อย่างพวกนี้ก็จะเป็น อะไร พวกอะไรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ พัดลมพวก อุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ หม้อแปลงพัดลมระบายความร้อนนะ แจ็คต่างๆนะ สายช่อม สายซ่อม ผมพูดอาจจะพูดผิดนะครับ สายซ่อม ต่างๆนะครับ วี ที อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรงนี้ ประเภท งานซ่อมนะครับ หรือว่าสายช่างนะ อะไรอิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์โรงงานต่างๆ ตรงนี้เรา คือเมื่อก่อนอยู่ด้านในนะ อยู่ด้านในก็มีนะ แต่ส่วนมากบางทีมันก็ หมดสัญญาเขาย้ายออกมาข้างนอกก็มีนะครับ แล้วฝั่งนี้ก็เป็น ลำโพงของรถยนต์ก็มีนะ แต่เดี๋ยวนี้บางคนก็บอกว่าอะไร ก็สั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ไม่ต้อง เสียเวลามาเดินนะ คือสมัยก่อนก็อาจจะแน่นตรงนี้นะ นี่ อย่างซอยนี้นะ เมื่อก่อนก็ เดินแทบไม่ได้นะ ซอยนี้ เดี๋ยวนี้ก็ มีไม่กี่ร้านที่อยู่นี่นะ ย้ายไปก็เยอะนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบ้านหม้อเซ็นเตอร์นะครับ รู้สึกจะเป็นอุปกรณ์ของรถยนต์นะครับ แอมรถยนต์ปรีรถยนต์ แล้วของอมรก็ยังอยู่นะครับ อมรอยู่ อมรอยู่แต่ว่าอมรก็เปลี่ยนไปเยอะนะ อะไรอะไรก็ไม่ค่อยมีนะเนี่ย ศูนย์ซ่อมนะครับ อมรฝั่งนี้นะครับ ส่วนอมรที่อยู่บนดีโอสยามก็ ยังอยู่นะ แต่ว่าย้ายย้ายที่นะครับ ย้ายที่ นะครับ ตรงนี้ก็คืออมรนะครับ อ้าวชิบหายแล้ว เห็นอมรติดป้ายว่า ขายด่วน <laughs> จะย้ายเหมือนกันละมั้งเนี่ย คือต้องบอกว่า อ่าบ้านหม้อไม่เหมือนไม่เหมือนยี่สิบปี สิบปียี่สิบปีที่แล้วนะครับ คือเงียบเหงามากนะ ก็ไม่ถึงกับยุบนะ แต่ว่า ถ้าพูดถึงบ้านหม้อเมื่อก่อนก็เป็นที่แหล่งรวมเครื่องเสียงที่คนมาเดิน ซื้อของเยอะนะ ซื้อของเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับ เดี๋ยวนี้ก็สั่งซื้อได้มีหลายที่นะครับ ไม่จำเป็นต้องมาบ้านหม้อก็ได้นะ อย่างร้านเนี้ยฝนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มันรู้สึกจะเป็นลำโพงเกี่ยวกับ ลำโพง ดี ไอ วาย นะ เป็นตู้เปล่า เป็นเป็นตู้ลำโพง งาน ดี ไอ วาย ที่เราต้องการอยากเอาไปประกอบเองนะครับ เนี่ยร้านนี้ก็ มีลำโพงทุกขนาดเลย งาน ดี ไอ วาย นะครับ งาน ดี ไอ วาย นะครับ อันนี้ก็มีเป็นภาพรวมของบ้านหม้อนะครับ แหล่งรวมเครื่องเสียงนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนต้องบอกว่าแหล่งรวมเครื่องเสียง แต่ตอนนี้มัน มันยุคมันเปลี่ยนไป ท่านผู้ชมก็อาจจะ มีสถานที่อื่นที่ มีเครื่องเสียงไว้บริการท่านมากมายนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องมาบ้านหม้อหรือบางคนอยากมาเดินเอ่อเอาบรรยากาศเดิมๆนะครับ มาดู ร้านข้าวขาหมูร้าน ไอติมอะไรที่ทุกคนถามหานะ ผมถาม คนพื้นที่ตรงนี้นะเขาบอกว่าร้านไอติมย้ายไปแล้วนะครับ แต่ร้านข้าวขาหมูยังอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น ส่วนของเครื่องเสียงที่อยู่มุมนี้ แล้วอยู่ด้านในก็เหลือไม่กี่ร้านนะครับ เจเจซาวก็ยังอยู่นะครับ อันนี้เป็นวัดทิบรีนะครับ นะครับเขาบอกเนี่ยอยู่มานานมากร้านข้าวขาหมู คือมีคนมาเดินบ้านหม้อแล้วบอกว่า อ่าเป็นร้านสิบกี่ปีแล้วนะครับ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ปีนะครับ โหขาหมูเนี่ย มี เอฟ ซี ถามว่าขาหมูยังอยู่ไหม <laughs> คือหลายคนมาเดินตั้งแต่สมัยยี่สิบปีที่แล้วนะครับเนี่ย เขายังอยู่นะ แต่ร้านไอติมไม่อยู่แล้วมั้งนะ
ไอติมไม่อยู่แล้วค่ะ
เห็นมีคนถามหาร้านไอติมด้วยนะ ปกติร้านไอติมอยู่ตรงไหนครับ อ๋อตรงนี้ นี่นะครับท่านผู้ชม อ่าอันนี้ใครคิดถึงบ้านหม้อนะครับนะ ร้านข้าวขาหมูเขายังอยู่นะครับโอ้โหป้าสุดยอดกี่ปีนะ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ปีโอ้โหสุดยอดป้าเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายป้านี่นี่ป้ายข้าวขาหมูเขายังอยู่เลย นะครับ นะ ขายขายหมดแล้วเหรอครับเนี่ย
หมดแล้วค่ะ
โอ้โห นะครับอันนี้ขาหมูนะครับใครเคยมากินขาหมูบ้านหม้อบ้าง นะขอคอมเมนต์นะครับนะแล้วร้านไอติมตรงนั้นเขาก็ย้ายไปแล้วนะครับ คือเห็นเท่าที่ถามคนพื้นที่เขาบอกว่า ไม่มีคนทำต่อนะ ก็เลยย้ายไปนะขาหมูอยู่ตรง ต้นโพตรงนี้ปัก
เดิมค่ะหมูอยู่ที่เดิม
อ๋ออยู่มุมเดิมเลยใช่ไหมครับไม่ได้ย้ายไปไหนนะขาหมูยังอยู่นะ ใครคิดถึงขาหมูก็มาชิมได้นะครับปากซอยทิพวารีนะครับ อ่าฝั่งโน้นเป็นดีโอสยามนะครับดีโอสยาม อันนี้ก็คือบรรยากาศบ้านหม้อล่าสุดนะครับท่านผู้ชมอาจจะ เงียบเหงาหน่อยไม่คึกคักเหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเดินจนเบียดกันนะ ถ้าวันอาทิตย์นี่คือคนเดินเยอะเลยนะครับ โอเคครับใครคิดถึงบ้านหม้อก็มาเดินบ้านหม้อได้นะครับ